โอเค ไปกันต่อที่ข้อ 2 นะคะ เขาบอกว่าธาตุ A มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนดังนี้นะคะ ข้อใดไม่ถูกต้องเหมือนเดิมนะลูก วงเอาไว้ ข้อใดไม่ถูกต้องนะ การจัดเรียงอิเล็กตรอนที่เขาให้มาเนี่ย เป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนตาม ระดับพลังงานย่อย เป็นการจัดเรียงตามระดับพลังงานย่อยนะคะ ถ้าเราจะเอาการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี้ยมาจัดเรียงตามระดับพลังงานหลัก เราจะจัดเรียงได้เป็น หนูดูนะ ก็คือถ้าเขามีเลขข้างหน้าเหมือนกัน แสดงว่าถ้าตามระดับพลังงานหลักเขาต้องอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็น 2 แล้วก็เป็น 8 แล้วก็เป็น นะ 8 แล้วก็เป็น 1 โอเคป่ะ 2 8 8 1 จากข้อมูลการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ย เราลองแปลความหมายนะ เขาหมายถึงอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือธาตุเนี้ย อยู่คาบที่ 4 อยู่หมู่ที่ 1 เก็ตปะ อยู่คาบที่ 4 อยู่หมู่ที่ 1 เนื่องจากในข้อสอบให้ตารางธาตุมา คาบที่ 4 หมู่ที่ 1 คือ K โพแทสเซียม มีเลขอะตอมเป็น 19 แสดงว่าข้อมูลที่เรากำลังจะพิจารณาเนี่ย เป็นโพแทสเซียมนะคะ ที่มีเลขอะตอมเท่ากับ 19 โอเคป่ะ ข้อ 1 บอกว่าธาตุ A เนี่ยเป็นโลหะอัลคาไลน์จำชื่อของแต่ละหมู่ได้ใช่ไหม แอลคาไลน์หมายถึงโลหะหมู่ 1A แล้วถูกไหมอ่ะ ถูก ถ้าหมู่ 2A เรียกอะไร Alkaline Earth Metal ก็คือโลหะ Alkaline Earth ธาตุ A มีจำนวน valence อิเล็กตรอนเท่ากับ 1 ก็คือเขาอยู่หมู่ 1A อ่ะ หมู่ 1 representative ก็คือแสดงว่าเลขหมู่กับจำนวน valence อิเล็กตรอนมันตรงกัน ข้อ 3 ไอออนที่เสถียรของธาตุ A เกิดจากการรับ 1 อิเล็กตรอน เราดูการรับ 1 อิเล็กตรอน A เนี่ยเขาจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น 2 8 8 1 ถ้าเขาอยากจะ ครบตามกฎออกเตต เขาอยากจะให้ ให้ไอหนึ่งตัวเนี้ยไปมากกว่าแล้วเกิดเป็นไอออน บวก เพราะเขาคือโลหะ โลหะเขาใจดีเขาชอบให้ คือเอาง่ายๆนะ กฎออกเตตคือกฎที่ valence อิเล็กตรอนหรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยมันควรจะเป็น8มันต้องเป็น8เพราะฉะนั้นถ้าเขารับมา7กับให้1อ่ะถ้าเขารับ7กับให้1หนูดูนะ การให้1เนี่ย มันจะทำให้พอเขาให้อันนี้ไปปุ๊บตรงนี้เขาก็จะ เป็นอิเล็กตรอนวงนอกสุดซึ่งมันก็จะเป็น8มันเกิดง่ายกว่านะคะอันนี้เจอข้อที่ผิดละก็คือข้อที่3แต่ข้อที่4บอกว่าธาตุ A เนี่ยมีจำนวนโปรตอนเท่ากับไอออนที่เสถียรของธาตุ A ก็คือเวลาที่เกิดเป็นไอออนเนี่ยไอออนเกิดจากการ รับและให้ อิเล็กตรอน แต่เขาพูดถึงจำนวนโปรตอนเพราะฉะนั้นโปรตอน แล้วก็พวกเลขอะตอมเนี่ยเพราะเลขอะตอมคือตัวที่บอกจำนวนโปรตอนใช่ป่ะ มันไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่4ถูก ข้อที่5การจัดเรียงอิเล็กตรอนเขียนอีกแบบได้เป็นอันนี้ก็คือเป็นการแบบ ย่อเอา อาร์กอนนะคะซึ่งอาร์กอนเนี่ยมีเลขอะตอมเท่ากับ10 18 18ปุ๊บเอามารวมกับอีก1ตรงนี้เป็น19ก็คือเลขอะตอมเป็น19เท่ากันนะคะข้อที่2ตอบอะไรลูก ตอบ3นะคะ ฮาฟเนีย HF นะคะแล้วก็รวมกับออกซิเจน2ตัวเป็นสารประกอบชนิดหนึ่งเป็นสารประกอบไอออนิกจำไอออนิกได้ปะก็คือเป็นโลหะกับ อะโลหะในเมื่อออกซิเจนเป็นอะโลหะ ที่อยู่หมู่6แล้วแสดงว่าฮาฟเนียต้องเป็น อะไรลูก เป็นโลหะเนาะ ใช้ผลิตชิปคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันค่ะข้อใดคือจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงาน n เท่ากับ5ของสารของแฮฟเนียในสารประกอบนะคะ HFO2 กำหนดให้เลขอะตอมของแฮฟเนียเท่ากับ72เลขอะตอมบอกจำนวนโปรตอน ใช่ไหม บอกจำนวนโปรตอนซึ่งไหน ดูซิตารางธาตุบอกว่าแฮฟเนียอยู่ไหน72 72อยู่นี่เห็นปะ เขาอยู่ไหนเนี่ย เขาเป็นโลหะ transition ใช่ป่ะ เขาเป็นโลหะ transition เรามาดูซิ เขาบอกว่าจำนวนอิเล็กตรอนของคาบที่ 5 ก็คือ n เท่า ก็คือ n เท่ากับ 5 เนี่ย ก็คือคาบที่ 5 มีเลขอะตอม 72 เวลาเราเขียนทำได้ปะเขียนตามลำดับพลังงานหลักเอา 2 8 18 18 แล้วอะไร 3 2 โอเคไหม เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันนี้บวกกันได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย 10 กับอีก 18 เป็น 28 28 บวก 32 เป็น 60 ขาดอีก 12 แต่เนื่องจากเจ้าแฮฟเนียเนี่ย เป็นโลหะ transition แล้วยังไง การเป็นโลหะ transition แล้วยังไง ก็คือ valence electron เนี่ย มันมักจะเป็น 2 แสดงว่าตรงเนี้ยต้องเป็นเลขอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ตรงเนี้ยต้องเป็นเลข 2 นึกออกปะ นึกออกไหม เพราะว่า valence electron อ่ะ transition metal นะคะ มักจะมี valence electron เท่ากับ 2 ยกเว้น รู้ป่ะ ยกเว้นใคร โครเมียม โคบอลต์ โมลิบดีนัม ประมาณนี้ แปลว่าไอ้เจ้าพวกเนี้ย valence electron ตรงเนี้ยของเขาต้องเป็นเลข 1 โอเคป่ะ อ่ะ หนูก็นับค่ะ เมื่อกี้ตรงนี้ 60 72 ลบ 60 เหลือ 12 ลบอีก 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นเลข 10 เลข 10 จะตอบได้เลยหรือเปล่า คือ คือ HF นะคะ ในสารประกอบนี้ หนูดู HF ในสารประกอบนี้ แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นไอออนถูกไหม เขาต้องเป็นไอออนนะคะ และ O คือ 2 1 ตัวคือเลข oxidation ของ O 1 ตัวคือ 2 ลบ 2 ตัวก็ต้องเป็น 4 ลบ เพราะฉะนั้น HF ต้องเป็น 4 4 บวก เพื่อรวมกันแล้วเป็นกลางก็คือได้ 0 อ่ะ อันนี้คือ HF กรณีที่เป็นอะตอม แต่เขาต้องการรู้ HF ที่เป็นไอออน 4 บวก การเกิดไอออนบวก เกิดจากอะไรลูก เขาสูญเสียอิเล็กตรอน อันนี้4บวกแสดงว่าใส่หายไป4ตัว เวลาหายอันที่อยู่นอกสุดที่เปลือกเขาอ่ะจะหลุดออกไปก่อน อันนี้ก็จะออกไปแล้ว2ถูกปะ แต่เราต้องการเอาออก4เพราะฉะนั้นพออันนี้ออกไปแล้ว2ก็ต้องมาดึงของอันนี้ออก จาก10อ่ะ ก็ต้องเหลือ8ทันปะ จาก10ต้องเหลือ8นี่ แสดงว่าจำนวนอิเล็กตรอนใน n เท่ากับ5เนี่ย 1 2 3 4 5 ต้องมีค่าเท่ากับ8ตอบข้อ3โอเคป่ะ อันนี้นะคะเป็นเรื่องที่เราเรียนตอนม.4 เนอะ เรื่อง ในบทของอะตอมอะค่ะ ก็คือการเกิดไอออนเนี่ย คือ ไอออนเนี่ยเกิดถ้าเป็นไอออนบวกเนาะ เกิดจากเขาสูญเสียอิเล็กตรอนไป ถ้าเป็นไอออนลบเกิดจากการเขาได้รับอิเล็กตรอนมา ซึ่งข้อนี้พูดถึงไอออนบวก ไอออนบวกเนี่ย ก็คือเขาจะเสียอิเล็กตรอนที่อยู่นอกสุดก่อน เพราะง่ายๆถ้าเรานึกถึงแบบจำลองอะตอมของบอร์คือ อิเล็กตรอนที่อยู่นอกสุดที่อยู่ไกลเนี่ย เขาจะได้รับแรงดึงดูดจากนิวเคลียสซึ่งเป็นประจุบวกเนี่ย ได้รับแรงน้อย เขาก็จะหลุดออกง่ายกว่า โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น4บวก หนูเอาอิเล็กตรอนออกไป4ตัว จากเวเลนซ์เอานี้ออกไป2เมื่อตรงนี้ออกไปแล้วหมด ออกไปหมดแล้ว2คือเราต้องการบวก4อ่ะ มันต้องหายไปอีก2เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอาอิเล็กตรอนจากชั้นถัดไปเนี่ยออกไป จาก10ลบ2ก็เลยเหลือ8อ่ะ ข้อ3ตอบ choice ข้อที่3โอเค